กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม Taicho Channel นะครับผม Taicho คนเดิมเพิ่มเติมคือโอ้โหนะครับผม เพื่อนๆครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมในเกม Internet Simulator อีกแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับคือเพื่อนๆดูดิ คือลูกค้าแบบเต็มร้านลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยอะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะไปเดี๋ยวเราไปดู PlayStation ข้างบนกันดีกว่าเออ น้องเมนเร็วๆหน่อยจ้ะ โอ้โหเป็นไง เอ้าแป๊บนึงคอมไม่ติดเฉย เอิ่ม เอ้า เก้าอี้บัง โอเค ดูดิ โอ้โห เป็นไง โอ้แดนสนธยาลูกค้าบานครับเพื่อน เออ แล้วเดี๋ยว คือตอนนี้ผมติดปัญหาเพื่อนคือแบบ พื้นที่ผมไม่พออ่ะ เออ พื้นที่ผมไม่พอ ผมคิดอยู่ว่าแบบ เห็น เห็นไอ้ตึก ตึกตรงข้ามผมอ่ะเพื่อน เขาปล่อยเช่าอยู่อ่ะ ผมคิดว่าเออแบบ เดี๋ยวผมจะไปเช่าเขาต่อดีไหม เออเนี่ยเปิดแบบสองสาขาเลย แบบอันนี้อีกอีกสาขานึงได้ดีป่ะ เออ ผมผมว่าผมเอาแบบนั้นเลยดีกว่าเนาะ เออเนี่ยผมขอบคุณมากครับคุณทรัมป์ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับโอ้โหลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยครับผม โหร้านอินเทอร์เน็ตนี้เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในเมืองครับผมและจะเป็นร้านเดียวในเมืองด้วยครับผม นี่เป็นไงโอ้โหคอนเซปต์มันได้ว่ะคอนเซปต์มันได้ว่ะนี่เพื่อน เดี๋ยวจ่ายบิลก่อนนะ จ่ายบิลก่อนจ่ายบิลก่อนโอเค โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับสแกนจ่ายด้วยเนี่ยเพื่อน เนี่ยเขาบอกว่าเขาปล่อยเช่าอยู่อ่ะเออมันมันชื่อว่าคาบินคาเฟ่อ่ะ เออเอาไงอ่ะ วิไม่ได้ปล่อยเช่าว่ะให้เราซื้อว่ะ เออ เหมือนเทคโอเวอร์มาเลยอ่ะแบบอุ้ยขอบคุณมากครับผม เทคโอเวอร์เลยไหมสองพันเนี่ย จัดไปเพื่อนๆเอา โอ้ยเฮ้ยโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม โอ้โหโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ ผมได้ทำการซื้อ ร้านฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไปดูกันครับนี่เป็นไง โอ้โห คือมันแหลมเลยอ่ะคือมันแหลมเลยแหลมเลยแหลมลีอ่ะเออดูดิ โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วมึงดูเครื่องอะไรเนี่ย โอ้โห คืออย่างเก่าอ่ะเอ้ยนี่ไงเราแบบดีไซน์ให้ด้วยนะเฮ้ยเราจ้างเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเพื่อนๆดูดิ โอ้โหมันแบบ โอ้โหอันนี้แหละที่ผมต้องการเนี้ย อันนี้คือเละเทะแน่ผมบอกเลย เละเทะคืออะไรอะไรเละเทะ ไอ้น้องเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยทำงานไหวไหมฮะน้องเครื่องดูดฝุ่นน่าจะทำงานไม่ไหวนะเออเอาไงดีวะ เออมันมีชั้นสองไหมอ่ะผมอยากได้ชั้นสองด้วย คือผมจะขยายให้แบบเป็น game center ที่ใหญ่ที่สุดเพื่อเดี๋ยวผมจะเอาตู้ arcade มาตั้งแบบยี่สิบตู้เลยเอาปะเออจัดไปดิ เฮ้ยเพื่อนๆเขามีให้ให้ซื้อเนี่ย gaming cabin คืออะไรอ่ะ ทำไมมันเหมือนห้องน้ำจังวะ ไหนลองซื้อมาก่อนแล้วกันนะ มันคืออะไรวะ โอ้โห เป็นห้อง ห้องเล่นเกมส่วนตัว <laughs> ไอ้เอ้ย เอาเรื่องว่ะ เอ้ย โอ้โห โอ้ยอย่างนี้เราใช้พื้นที่ไม่ได้ดิ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เราซื้อคอมมาลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห light ไหนขอดู light โอ้โห โอ้โห light system ว่ะ โอ้โห เพื่อนๆ อันนี้มันไม่ใช่ร้านคอมในฝันป่าวะ <laughs> อันนี้มันเหมือนแบบ มัน camping อ่ะ เออ อ่ะ จ้าง manager มา อ่ะ มี manager แล้ว แล้ว แล้วทำไงได้บ้าง อ่ะ manager เอ้ย manager นี่น่าคุ้นๆนะ คนคุมร้านคอมข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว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  ผมเห็นคนมานอนแบบเพื่อน เอ้า โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอ่อ เอ่อ ร้านคอมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่โรงแรมนะครับครับ ผม เอ่อ โอ้โห เพื่อนๆ นี่ไงมันสามารถอัปเกรดคอมได้เว้ยเนี่ย ผมอัพ อัปเกรดนะ ตอนแรกจากเป็นแบบ เป็นผ้าห่มเฉยๆ ตอนนี้เป็นฟูก เออ ดีเนาะ อัปเกรดดี เห็นป่ะ แล้วเนี่ย อัปเกรดคอมให้เป็นคอม max สุดได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย เอ้ย มันเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวผมต้องลองแล้วว่าแบบ เราสามารถ เดี๋ยวผมต้องลองแล้วว่าเราสามารถแบบเอาคอมมาตั้งเองได้ไหมอ่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็น cabin อย่างเงี้ย มันถ้ามันเป็นแบบ cabin มันแปลว่ากระท่อมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ น่าจะ น่าจะแปลว่ากระท่อมนะ cabin เออ เหมือนแบบเพิง เพิง เออ เพิง ใช่ใช่ เออ เออขอหยิบเก้าอี้ <laughs> ไปลองตั้งหน่อยนะ ไม่ได้ว่ะ เราไม่สามารถทำได้ว่ะเพื่อนๆงั้นแสดงว่าทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ เอ่อ เนี่ย คือเราต้องทำ cabin อย่างเงี้ย อืม งั้นเราก็จัดไป จนกว่ามันจะเต็มอ่ะ โอ้โห ดูดิเพื่อน เพื่อนดูดิ โอ้ยอยากคอกม้ากู โอ้โห ก็คืออันนี้เหมือนแบบบริจาคเงี้ยเหรอ เฮ้ยเพื่อนเหมือนห้องเชือดเลยอะ ดูดิแล้วทุกห้องมีคนเล่นหมดอะ แล้วผมจะทำไงอะ งั้นผมอัปเกรด อัปเกรดคอม ดูดิทุกทุกห้องมีคนป่ะ อ๋อขาเก้าอี้นึกว่าขาคน เออ งั้นผมก็ต้องแบบ แล้ว manager ช่วยอะไรเนี่ย เออ manager ช่วยเก็บตังค์ เอ่อ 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 ไปไม่ถูกหรือกูอ๋อนี่ไงมีห้องให้ผมเลือกนี่ไง โอ้โหตังค์จะหมดจะพอไหมเนี่ย เนี่ยผมอัพเป็นแบบ สุดทุกห้องเลย เอาแบบให้เป็น high-end ทุกห้องเลยเพื่อนเออ นี่ไง ไปแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันว่าเราจะเอา ยังไงดี กำแพงเหรอ อืมสีดำบอกเฮ้ยมันดูแบบ มันดูมืดไปว่ะ เนาะ มันดูมืดไปหน่อยว่ะเพื่อน อืมสีชมพูไหมไม่เอาอ่ะ เอาให้มันเหมาะกับธีมหน่อยกันเนี่ยเออเหมือนแบบอยู่โรงเชือดอ่ะเออ พื้นเหรอ อืม พื้นผมอยากให้มันแบบมีความหรูหรานิดนึงอะครับ นิดนึงอะเนาะ อืมพื้นอันไหนดีอะ เอ่ม โอ้โห อันนี้ไม่โคตรเข้าธีมเลยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แกไปยังวะ เอ้ยเจ๊แกไปแล้วว่ะพี่ผู้ชายมาแทนว่ะ คือนี้ยังไงเนี่ยคือคือเอ่อ คือเขามาเล่นแล้วเขามานอนได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยทำไมแบบมันจ้าบงี้วะ ไปจระเข้ฟาดหาง อ่ามาแล้วก็เพดานนะ เพดานเอ่อ สีฟ้าปะ อืม โหแต่ผมก็ค่อนข้างผิดหวังเนี่ยผมคิดว่าแบบผมจะสามารถเอาคอมมาตั้งเองได้เพื่อน เออ อย่างนี้ก็ไม่ค่อยแหลมเลยเนาะ ถ้าผมเอาคอมมาตั้งเองได้อะโอ้โห เงินเป็นก่อเป็นกำเลยเพื่อน ทำเป็นเล่นไหมนะ ทำเป็นเล่นไหมนะ ผมว่าสีนี้มันเก่าอะแต่มันก็เข้าธีมมาแล้วนะ อืมไหนลองดิ โอ้ผมว่าอันนี้มันปี๊ดปาร์ตมันไม่เหมาะอะ อันนี้ก็ปี๊ดปาร์ตเกิน อืมโอเคได้เหมือนห้องเชือดหน่อยโอเคจัดไปเฮ้ยเพื่อนๆผมว่าผมต้องเปลี่ยน location ของไอ้นี่ว่ะไอ้ไอ้ตอนวางของอ่ะเพราะเหมือนแบบ จอมันอยู่ข้างหลังจอเนี่ย แล้วมันเหมือนแบบมันกินกันเองอ่ะเพื่อนๆมันเลยแบบ error อ่ะเพื่อนเออเนี่ยเพนไงผมเป็นช่างด้วยนะ เออซ่อมซ่อมคอมร้านตัวเองได้ด้วยซ่อมทุกอย่างได้หมด เออเป็นไงเฟี้ยวปะ อ่ะโอเคแก้ปัญหาละ โอเคอันนี้แสดงว่าอันนี้เราจะตั้งได้แบบสบายๆละ มันไม่ต้องเกรงเอ้าเฮ้ยมันยังมีปัญหาอยู่อ่ะ อ่ะงั้นติดติดเอียงมาหน่อยโอเค อ่าเอาเอ้า อันนี้มีคนเล่นอยู่เหรอ โอเค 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 เราแก้ปัญหาได้แล้ว เอ้า แล้วทำไม เฮ้ย โอ้โห ลูกค้าทำไมเล่นแล้ว ทำไมลูกค้าเล่นแล้วลูกค้าแบบตกปกเงี้ยครับ เฮ้ย ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับคุณลูกค้า โอ้โห เอาโห แป๊บนึง เอาหายเลย เอา เอาโอเค เอา เอาเละเทะไปเลยอีก โอ้ เอาโอเค อืม โอเค จอยติ๊ก จอยติ๊ก โอเค โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ไป ไป เดี๋ยวเราไปคุมร้านอื่นต่อ เออ เผื่อมันมีที่ให้เราซื้ออีกเพื่อน ถ้ามันมีที่ให้เราซื้ออีกนะ มัน perfect เลยอะ ผมอยากแบบ เอ้ย อะไรเนี่ย ไหนมีตังค์บ้างไหมเนี่ย โห โห เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ทำอะไรเลยนะ มาไงอะ เอ้ย โอ้โห เพื่อน เราผมว่าเรารวยกันแน่เลยว่ะ เอ้ย ซื้อได้อีกไหมอะ อยากได้เพิ่มอะ โอ้โห ซื้อไม่ได้แล้วว่ะ นี่คือสุดแล้วอะ นี่คือ top ของ top ที่สุดของที่นี่แล้วเพื่อนตอนเนี้ย เออ แต่ part หน้าเดี๋ยวมาติดตามครับ part หน้าเดี๋ยวผมจะหาที่เช่าอีกเพื่อนๆผมจะหาตึกเช่าอีก อาจจะมีชั้นสองที่ผมจะสามารถขึ้นไปได้นะ เออ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมาดูนะครับผม อ่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับผม และอย่าลืมช่วยแชร์คลิปกันผมหน่อยนะครับ ช่วยแชร์คลิปให้ผมหน่อยนะครับผม ผมจะเป็น มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ แชร์ออกไปนะครับในกลุ่มนะ เออ ขอบคุณมากครับเพื่อน สวัสดีครับผม บุย